อี พี ที่สองครับจะมาแนะนำตัวแม่ทัพนะครับที่ที่ผมชอบใช้ ใน เค วี เค นะครับ เอามาเริ่มเท้าความจาก เค วี เค ครั้งที่หนึ่ง เค วี เค ครั้งที่หนึ่งผมใช้ ผมใช้ออสมาน คู่กับฟิดิส
Osmanlı kılıcını kuşanan o...
ฟิดิส
Dangerous places are always a
นี่ นะ
Wer sich nicht zu verstellen versteht, versteht
เพราะว่าไทย ที่ใช้คู่นี้เพราะว่ายังเดินยังเดินม้าล้วนลาบล้วนธนูล้วนไม่ได้นะครับเดินผสม ทหารก็เพิ่งมี ที สี่ นะครับก็ต้องเดินผสมไปก็ต้องใช้ตัวนี้ไปก่อนนะครับเพราะตัวนี้เป็นตัวทหารผสม อ่า เค วี เค ที่สอง ไม่ได้เข้าเพราะว่าย้ายมาเซิร์ฟหนึ่งสี่แปดเข้าไป เค วี เค ที่สามเลยนะฮะ ก็พัฒนาตัวเองมาเล่นเป็นโยชิเต็ม นะฮะ skill เต็ม
我が宿命であろう。
บวกกับ บวกกับทาเคดะ ที่ skill ยังไม่เต็ม
人は城、人は石垣、
ก็จะบางๆหน่อยนะฮะ
人は堀。
ไม่ค่อยมีส่วนร่วมเท่าไหร่เพราะตีเขาก็เราก็เก็บซะเองนะฮะก็มีส่วนร่วมน้อยครับผมกับ เค วี เค ครั้งที่สอง ก็คือครั้งที่สามของของเซิร์ฟหนึ่งสี่แปดแต่เป็นครั้งที่สองของผม พอมา เค วี เค ครั้งต่อไปเนี่ย อ่าผมมีส่วนร่วมมากขึ้นแล้วผมใช้โยชิเต็ม
藤原秀衡の
เหมือนครั้งที่แล้วแต่ทาเคดะผมก็เต็ม
およそ軍将五部をもって上となし、
อ่า คราวนี้ดูดีขึ้นมาหน่อยนะครับ
七部をもって中となし、
ก็
十部をもって下となす。
ไปตีเขาก็ ได้เปรียบบ้างเสียเปรียบบ้างนะฮะ ถ้าเลือกตี กับตัวที่โดนลุมหรือตัวที่ หลอดเลือดใกล้จะใกล้จะแดงใกล้จะเหลืองเอ่อเอ่อใกล้จะ ค่อยๆที่มันค่อยๆจะลดลงไปอ่ะ หลอดเลือดที่มันลดลงไปเยอะๆอ่ะ เนี่ยก็จะใช้ตัวเนี้ยตีแล้วก็จะได้เปรียบพอมา เค วี เค ครั้งล่าสุดเนี่ยผมใช้ซาลาดินคู่ กับทาเคดะซึ่งเต็มทั้งคู่
ليس من عادة الملوك أن يقتلوا.
人は城。
คู่นี้ถูกใจมากครับผมก็เดี๋ยวจะมาอธิบายให้ฟังวันนี้เลยว่า
أحذرك من إراقة الدماء
เพราะอะไรถึง
لأن الدم لا ينام.
ถูกใจนะฮะแล้วมันเกิดมาคู่กันแค่ไหนคู่นี้นะฮะมาดู skill แรกซาลาดินก่อน
ليس من عادة الملوك أن يقتلوا الملوك.
อ่า ถ้าเต็มมันจะเป็นอย่างนี้ครับ skill เต็มของมันคือ สร้างความเสียหาย หนึ่งพันเจ็ดร้อย อ่าแล้วก็ ลดความเร็วของฝ่ายตรงข้ามลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ลด heal ของฝ่ายตรงข้ามลงลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็น ระยะเวลาห้าวินาที อ่านะครับแต่ก่อนที่มันจะเต็มเนี่ยมันจะสร้างความเสียหายคูณ หนึ่งพันสี่ร้อย นะฮะแล้วก็ลดความเร็ว ของเป้าหมายเนี่ย สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ลด heal สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ห้าวินาที skill นี้พอๆกับโยชิเลยนะครับก็คือรุนแรงเหมือนกันแต่ว่าสิ่งที่ได้มาก็คือ เราสามารถลดความเร็วเคลื่อนพลของของฝ่ายตรงข้ามได้นะครับก็คือเราไล่ตีเขาได้ อ่าเพราะเราเพราะซาลาดินเนี่ยเริ่มถึกแล้วนะฮะ ส่วนลด heal เป็นระยะเวลา สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ระยะเวลาห้าวินาทีเนี่ยก็คือ เอาไว้ช่วย support ทีม เพราะว่าเวลาเจอริชาร์ดเนี่ยมันฮิวมันฮิวบ่อย แล้วไม่มีใครอยากเจอ นะครับผมก็ต้องเข้าไปชน เข้าไปชนหรือเข้าไปช่วยให้ริชาร์ดเนี่ยหมดพิษสงลง ก็คือทำให้มันฮิวเหลือครึ่งนึงมึงอยากฮิวบ่อยมึงฮิวไป แต่กูทำให้มึงฮิวเหลือเหลือครึ่งนึงได้ อ่า ประมาณนี้นะฮะ นี่คือ skill ที่หนึ่ง skill ที่สอง อ่า เพิ่มพลังป้องกันม้า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เพิ่มพลังโจมตีม้า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ความเร็วเคลื่อนพล ห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้แทบไม่มีผลนะฮะ แต่ว่ามันแถมเป็น skill แถมมาก็ก็รับไปไม่เป็นไร เอ่อ เพิ่มป้องกัน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โจมตี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าใหญ่พอสมควร นะฮะ ถ้าได้ได้คู่กับม้าด้วยกัน ที่มี stack ตรงเนี้ย ก็จะก็จะยิ่งถึกเข้าไปใหญ่นะฮะ มาดู skill ที่สาม skill ที่สาม ก็คือลดความเสียหายจากทักษะ คือถ้าเราโดน skill เขาอะ เราจะลดความเสียหายลงได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อีกอันนึงก็คือทำความเสียหายจากการโจมตีสวนกลับ สวนกลับคือถ้าเกิดเป็นที่เข้าใจเขาเรียก anti swarm ก็คือ อ่า ป้องกัน เอ่อ เขาเรียกอะไร ตีโต้กลับเวลาถูกลุมอะนะครับ ก็จะตี แรงขึ้นอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับตัวที่ ที่ ที่มาตีเราด้านหลังอ่ะ อ่า เวลา เวลาเราหันหน้าเจอใครเนี่ย คนนั้นเขาจะรับ damage จากเราเต็มๆ แต่ไอคนที่มาตีเราด้านข้างตีด้านหลังเนี่ย เขาจะได้รับความเสียหายเพิ่มขึ้นจากเดิมที่ซาลินทำได้อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่า นะ ประมาณนี้นะ ก็คือ คือความเสียหายโดยตรงเนี่ย มัน มัน มันสู้ตัวที่เราหันหน้าไปชนไม่ได้อยู่แล้ว แต่ว่าเขาเรียกอะไร การโดนโจมตีสวนกลับเนี่ย ก็คือจะได้รับ damage ที่น้อยกว่าคนที่โดนตรงๆ พอมี skill นี้มาช่วยเพิ่มอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากที่โดนน้อยก็เพิ่มอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าดีขึ้นมาหน่อยนะครับ skill ที่ห้าไม่ต้องพูดถึงครับ แทบ แทบไม่ได้ใช้ประโยชน์เลย ไม่รู้คน คนคิดเขาจะคิดมาเพื่ออะไรนะ ก็คือเพิ่มพลังโจมตี สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ ปล้นทรัพยากร ปล้นทรัพย์ไม่ได้ พูดง่ายๆคือปล้นไม่ได้ ตีได้อย่างเดียว ตีแรงขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ปล้นบ้านไม่ได้ มันทำมาเพื่ออะไรนะฮะ ก็ไม่มีประโยชน์นะครับ ก็จะใช้ในอาร์คก็ไม่ค่อยดีนะ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ ได้พลังโจมตี หนึ่งพันเจ็ดร้อย แล้วไปลดความเคลื่อนพล มันไม่ค่อยดีอ่ะ ไม่ แต่ที่อัพเต็มเพราะว่าอยากได้ อยากได้อันสุดท้ายเนี่ย ก็คือความ ความเสียหาย หนึ่งพันเจ็ดร้อย เนี่ย อ่า คราวนี้มาดู มาดูคู่ของมันครับ ก็คือทาเคดะ ทาเคดะเนี่ย
およそ軍将五部をもって上となし、
ชอบตั้งแต่ตั้งแต่ ออกมาเลยนะครับ ก็คือตัวนี้ไม่มีอะไรมากครับ
七部をもって中となし、
หน้าที่ของมันคือทำให้ทัพนั้นอึดขึ้น
十部をもって下となす。
ไปอยู่กับใครคนนั้นก็อึดขึ้น ไปอยู่กับม้าตัวไหนม้าตัวนั้นก็อึดอึดขึ้นนะครับผม อ่า เอาดู skill ที่หนึ่งครับ ก็คือ อ่า สร้างความเสียหาย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นระยะเวลา สี่ วินาที แต่มีเงื่อนไขว่า จะมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ติด หนึ่งครั้ง และก็พอติดแล้วก็จะเว้นไปสองวิพูดง่ายๆคือโอกาสมากสุดก็คือในสี่วิจะมีโอกาสติดมากสุดสองวินาที เพิ่มพลังโจมตี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จนเป็นโจมตีปกตินะฮะไม่มี damage สีแดง อ่า มีโอกาส ในสี่วินาทีจะมีโอกาสติดมากสุดสองครั้ง อ่าครั้ง ครั้งบางครั้งไม่ติดเลยก็มีบางครั้งติดครั้งเดียวก็มีนะฮะอันนี้วัดดวงหน่อยนะครับ แต่ทาเคดะมาได้ตรงนี้ครับ มาได้โบนัสพลังโจมตีอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับโอ้โหถือว่าโคตรใหญ่มหาศาลนะครับแล้วมารวมกับอ่ามารวมกับซาลาดินซาลาดินเนี่ยโจมตีเท่าไหร่
ليس من عادة الملوك أن يقتلوا الملوك.
พลังโจมตีจากซาลาดินสี่สิบมาเจอทาเคดะอีก
人は城、
สี่สิบเป็นหกสิบครับ
人は石垣、
โคตรใหญ่ครับผม
人は堀。
อ่า ก็ เวลาไปตีเขาก็ฝ่ายตรงข้ามก็เจ็บอ่ะ นี่โจมตีปกตินะ อันที่สองก็คือโบนัสความเร็วเคลื่อนพล สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่มีข้อแม้ว่ามีโอกาสติดแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้เอาไว้ไล่ชาวบ้านเขานะฮะ เอาไว้ไล่ชาวบ้านเขาก็ไม่ค่อยไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่นะฮะ จะมีผลก็ตอนตอน เอ่อตอนโดนโดนโดนเขาตีเราก็จะมีโอกาส สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เราจะวิ่งหนีเร็วขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ อ่าประมาณนี้นะครับมาดูอันที่สามครับ โบนัสพลังป้องกันของม้าอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ โคตรใหญ่นะครับมาเจอซาลาดินอีกครับมีพลังป้องกันเท่าไหร่
ليس من عادة الملوك أن يقتلوا الملوك.
พลังป้องกันซาลาดิน สี่สิบเอ้ ยยี่สิบนะครับเป็นหกสิบ สรุปคู่คู่นี้นะครับเพิ่มพลังโจมตีหกสิบ
人は城、人は石垣、
พลังป้องกันหกสิบ
人は堀。
อ่าไม่ให้มันคู่กันได้ยังไง อ่า แล้วมาดูมันมีอะไรอีก เอ่อมีตัวคูณรักษาอีกหนึ่งร้อยห้าสิบ เป็นระยะเวลาสี่วินาทีอันนี้ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ นะครับแต่ถ้าเกิดเป็นทัพระดมก็จะมีผลพอสมควรเพราะว่าทัพระดมตัวคูณมันเยอะ ตัวคูณมันเยอะพอคูณร้อยห้าสิบไปมันก็รักษาเยอะนะฮะ อ่ามาดูตัวตัวนี้ครับผม skill ที่สี่ ลดความเสียหายอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ซาลาดินลดเท่าไหร่
ليس من عادة الملوك أن يقتلوا الملوك.
ซาลาดินลดความเสียหาย อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เท่ากับว่าคู่นี้เจอรวมกัน ลดความเสียหายจากทักษะ
人は城、
สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์
人は石垣。
ليس من عادة الملوك أن يقتلوا الم...
สามสิบ ห้าเปอร์เซ็นต์เท่ากับว่าถ้า
およそ軍将五部をもって城となし、
คุณเจอ skill ฝ่ายตรงข้ามออก skill มาหมื่นหนึ่งนะฮะ
七部をもって中となし、
คุณลดเข้าไปได้
十部をもって下となす。
สามพันห้า ร้อย นะเบาลงเลยนะ ก็ทำให้ ยืนทนยืนนานนะครับ อันที่สองลดความเสียหายจากการโดนตีปกติอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซาลาดินมีไหม
أحذرك من إراقة الدماء
ซาลาดินไม่มีนะครับ
لأن الدم لا.
อันที่สาม
人は城、
ลดความเสียหายจากการ
人は石垣、
โดน anti-swarm อีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ซาลาดินมีไหม
人は堀。
ซาลาดิน มีครับผม
ليس من عادة الملوك أن يقتلوا الملوك.
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ รวมกับนั้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็น
およそ軍将五部をもって城となし、
ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ใช่ป่าวะ
七分をもって中となし、
ยี่สิบห้าบวก บวกยี่สิบอ่าไม่ใช่
十分をもأحذرك من إراقة الدماء
เป็นสี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โอ้ใหญ่มากครับ ผม
لأن الدم لا ينام.
ใครโดนก็เจ็บอ่ะ อ่า เพราะนั้นเนี่ย เมื่อเจอคู่นี้ ก็จะไม่ค่อยถูกตีเท่าไหร่ ถ้าถ้าไม่ล่อแร่จริงๆ เพราะ anti-swarm เขาค่อนข้างรุนแรง มาดู skill เชี่ยวชาญนะครับ ก็คือ เอ้ยไม่ใช่ ดูทาเคดะ
人は城、
skill เชี่ยวชาญ นะครับ ก็คือเพิ่ม
人は石垣、
เพิ่ม เพิ่ม skill หนึ่งไปอีก
人は堀。
สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เท่ากับว่าเพิ่มอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะ จะได้รับความเสียหายจากการเพิ่มอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อ่า เนี่ยครับ คือมันอาจจะไม่เร้าใจนะฮะ skill อาจจะไม่ ทาเคดะอาจจะไม่ออกรัว อาจจะไม่ skill อาจจะไม่ขึ้น damage แดงนะครับ เป็น damage ขาวก็คือเป็นการโจมตีปกติ มันก็เลยดูไม่เร้าใจ หลายคนก็เลยอาจจะไม่ชอบนะฮะ แต่ความจริงแล้วมันโคตรถึกเลยฮะ คราวนี้ถ้ามาคู่กันผมต้องใช้ซาราดินซาราดินนำ
ليس من عادة الملوك أن يقتلوا الملوك.
นำนะครับ เพราะถ้าใช้ทาเคดะนำมาดูพรสวรรค์ครับมันมีอะไรบ้าง
人は城。
มันก็จะมีเคลื่อนพล มันก็จะมีทหารม้า มันก็จะมีเชี่ยวชาญหลากหลาย เชี่ยวชาญหลากหลายตัดออกไปเลยนะครับ มันไม่เก่งสักอย่าง เคลื่อนพลก็คือเอาไว้วิ่งเร็วอย่างเดียว ก็ว่าไม่มีประโยชน์ในการเจอใน เค วี เค นะครับ ทหารม้าก็เพิ่มความอึดให้ม้า แต่ถ้าเป็นซาลาดิน มาดูพรสวรรค์ครับผม
أحذرك من إراقة الدماء.
จะเป็นสนับสนุน พิชิตศึก แล้วก็ทหารม้า พิชิตศึกก็เอาไว้ตีบ้านก็ตีบ้านแต่ปล้นไม่ได้ ไม่ใช้นะครับ ใช้ตัวอื่น ส่วนสนับสนุนสนับสนุนนี่แหละของดีนะครับ เพราะฉะนั้นผมจะใช้ซาลาดินนำ เพราะว่าผมจะหวังพึ่ง อ่า talent หรือพรสวรรค์จากสนับสนุนนะครับ มาดูว่าอันที่หนึ่งนะครับ นี่ ลดความเสียหายอีก เก้าเปอร์เซ็นต์ อ่า เสริมเอฟเฟกต์ในการรักษา เพิ่ม heal เข้าไปอีก อ่า heal ได้อีกนะครับ อีก เก้าเปอร์เซ็นต์ นี่ อันนี้ของดีเลยครับ เมื่อได้รับการรักษากองทหาร จะเพิ่มโจมตีอีก เก้าเปอร์เซ็นต์ ในอีก สาม วินาที เพราะอะไร จำ skill ทาเคดะได้ไหม มัน heal สี่ วินาที พอมัน heal สี่ วินาทีปุ๊บก็คือการรักษา ก็เพิ่มพลังโจมตีอีก เก้าเปอร์เซ็นต์ ในอีก สาม วินาที แล้วทาเคดะมัน heal สี่ วินาที heal ทีหนึ่ง เอ่อ สี่ วินาที ออก skill ปุ๊บ heal อีก สี่ วินาที ออก skill ปุ๊บ heal อีก สี่ วินาที เท่ากับว่า skill นี้มันได้โดย auto เลยครับผม เพิ่มพลังโจมตี เก้าเปอร์เซ็นต์ ภายในอีก สาม วินาที มาดูอันนี้ครับ เมื่อกองทหารที่นำโดยผู้บัญชาการคนนี้ได้รับความเสียหายจากทักษะคือโดน skill มีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะลดความเสียหายลง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ เห็นไหม skill มันดีนะเนี่ย มาดูอันนี้ อันนี้ อันนี้ อันนี้เอาไว้มุดฟาร์มนะครับ เมื่อออกจากสิ่งปลูกสร้างคือออกจากฟาร์มหรือออกจากบ้านออกจากธงนะครับ จะเพิ่มความเร็วอีก หกสิบเปอร์เซ็นต์ ใน สิบ วินาที เนี่ยไล่ไม่ทัน ไม่มีใครไล่ทันนะครับ เอาไว้หนีเวลาจวนตัว อันนี้ก็คือ การโจมตีปกติทำให้ความเดือดดาลก็คือ เพิ่มโอกาสที่มันจะออก skill เร็วขึ้นนะฮะ อ่า อีกอันหนึ่งก็คือเพิ่มความเดือดดาลอีกร้อยห้าสิบนะสองอันนี้ก็ใช้ต้องใช้คู่กัน อ่าทำให้มันโกรธไวๆพอโกรธไวๆปุ๊บมันก็จะออก skill ไวขึ้นนะ ส่วนฝั่งนี้ก็ไม่ไม่ต้องแนะนำอะไรนะครับ ก็อย่าไปเอาตรงนี้นะครับ เพราะอันนี้ skill ไร้ประโยชน์ครับ มันจะเพิ่มความเสียหายต่อธนูอย่างเดียวนะครับ ใน เค วี เค เราเลือกไม่ได้ครับว่าเราจะเจอใคร อ่า เราเลือกเราเลือกไม่ได้แล้วเราไม่ค่อยเจอธนูด้วยนะครับ อ่า ก็มาเอาตรงนี้นะมาพวกลดความเสียหายเนี่ยจะถึกเลยเนี่ยตัวนี้ถึกเลย อันนี้ก็ทำให้โกรธเร็วขึ้นนะฮะ อันนี้เพิ่มพลังชีวิต เพิ่มเลือดของหน่วยม้านะครับ อันนี้ถ้าความแข็งแกร่งลดลงเหลือน้อยกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะเพิ่มความเร็วเคลื่อนพลอีก สามสิบ เอาไว้หนีนะครับผม อ่า อันนี้การโจมตีปกติ ก็จะเพิ่มอีก หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะ ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วมาหยิบนี้นิดนึงนะครับ ลดความเสียหายนะฮะ ถึกเลยตัวนี้นะครับ แนะนำเลยนะครับ คู่นี้นะ ต้องคู่นี้เลยนะครับ ซาลาดิน ทาเคดะนะครับ เดี๋ยว ครั้งต่อไปจะมาแนะนำอีกคู่หนึ่งที่ผมชอบนะฮะ ที่ผมชอบแล้วก็เอาไว้ประยุกต์ใช้ได้เหมือนกันใน เค วี เค ด้วยใน อาร์ค ด้วยนะครับ แล้วก็มันมีดีอะไรก็เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังกันอีกนะครับ สำหรับวันนี้ก็ไว้เท่านี้ก่อน เดี๋ยวพบกัน อี พี ที่สามครับผม ขอบคุณครับ